พระชนมายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ทางการท่องเที่ยวมีภาระมีงานที่เกี่ยวกับราชการ ก็เลยขอมาลงเปลี่ยนผ้าคมให้กับหลวงปู่ทวดในวันที่สิบเอ็ด สำหรับคณะสงฆ์อำเภอหัวหิน เราได้ร่วมกันมาเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายให้กับสถาบันของพระมหากษัตริย์ เป็นระยะเวลาทั้งหมดหลายวันด้วยกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันประสูติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์ที่วัดหนองพลับ และวันนี้พรุ่งนี้วันประสูติของสมเด็จพระพันปีหลวง คณะสงฆ์ก็มาเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดห้วยมงคล เนื่องจากว่าวัดห้วยมงคลนั้นมีหลวงปู่ทวด และมีนามาพิไทยย่อสกด้วย แล้วก็วันที่สามเมษา วันประสูติของสมเด็จพระเทพ ทางคณะสงฆ์ก็เจริญพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรมนชัยแด่สถาบันของพระมหากษัตริย์ คณะสงฆ์อำเภอหัวหินเจริญพระพุทธมนต์อย่างนี้มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สมัยนั้นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์เจริญพระชนมายุครบห้ารอบ หกสิบพรรษา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางคณะสงฆ์ก็เจริญพุทธมนต์อย่างนี้เป็นประจำโดยที่ไม่ต้องให้โยมมานิมนต์คณะสงฆ์มากันเองโดยไม่ต้องถวายอะไรใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับปีนี้ ปีนี้การท่องเที่ยวเขายังมีของถวาย แต่ทุกครั้งที่หลวงพ่อมาเจริญพุทธมนต์ก็ถือว่าเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เราศึกษา